ชุดชายทะเลไงเดินชายหาดก็ต้องแบบนี้
กูมองยังไงก็กระตัวแทงเสือ
มึงก็เหลือเกิน
ทะเลจริงปะเนี่ย แม่บรรยากาศดีหนูแม่มองซ้ายมองขวา360องศานี่สุดลูกหูลูกตาเลย
โอ้ว่ะอากาศดีบรรยากาศดีมากเลย
เดี๋ยวลองซูมลองส่องก่อนแม่นู่น
เดี๋ยวลองดูก่อนนะลูกนะ
เกาะสีชังอยู่ฝั่งนู้นแม่
เดี๋ยวนะ โอ้ก่อนเดี๋ยวดู
อุ้ย
โอ้ย ไม่เห็นว่ะเดี๋ยวทางนี้ก็ไม่เห็นว่ะลูกโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ว้ายฝรั่ง ว้าว
แม่
เฮ้ย
หนูเจอแมงกะพรุน
ตรงไหนวะลูกแม่ไม่เห็นนะลูกนะ
โอ้ โหแมงกะพรุนทะเลแม่ไอตัวนี้มันร้ายเขี้ยวมันแผ่มมันหน่อยเงอะ มันจะกัดให้ได้เลยอะ
เฮ้ยไอ้เวน มีที่ไหนแล้วมึงก็พูดมั่วเสียง
ลองส่องดู
เดี๋ยวกูดูเอง
เขาคอยส่องมาที่
โอ้ย
ไหน
ว้าว น่ากลัวน่ากลัว
อีนี่นี่กูนี่ต้องกลัวมึง อีเวน
ถือว่ากูไวกว่า
แม่
ว่าไง
หนูเจอปลาไหลเผือก
นี่อันนั้นแพมเพิร์สกู
อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยลูกโด
แม่ส่องผิดเปล่า
ลืม
มึงเพิ่งจะมาทัก
เดี๋ยววันหลังมึงมาใหม่นะ
ไปเนี่ยแถวบ้านก็เรียกตอนแหลจับได้
มึงก็อย่าพูดอย่าพอมึงพูดเดี๋ยวเขารู้แล้วกูตอแหลเนี่ย
ดูแม่ อุ้ยแม่เป็นไงบรรยากาศดีดี
ว่ะเดี๋ยว ว้าย ดูเดี๋ยวลูกดูตรงนู้นสิลูกกลางทะเลนั่นน่ะแม่ว่าคนนะลูกนะ
อะไรแม่ ไหน เฮ้ยคนจมน้ำตายห่าแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว ตายแล้วลูกทำไงดี
แม่ เอาไงเรียกตำรวจไปช่วยก่อนไม่ทันแน่เลย
อ้าว อุ้ย ไม่ทีนี้นี่ต้องไปช่วยเขานะนั่นเขากำลังจะจมน้ำถ้าหากว่าไม่ไปช่วยตอนนี้เขาตายแน่เลยดีดิ
โอ้ยไม่เอา
คือหนูว่ายน้ำไม่เป็นเจ้าค่ะ
โอ๊ย นี่โดต้องไปช่วยเขานะลูกนะนี่เขาตายแน่เลย
ไม่เอา ว่ายน้ำไม่แข็ง
เอาแต่ว่าแม่อยากช่วยเขา
เอาแม่อยากช่วยอะ
ใช่
แม่ก็ไปสิแม่ ไป
อ้าว
อุ้ย
มึงถีบคุณหญิงแม่ไปได้ไงคุณหญิงแม่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เอาจริงไหมนะ
กูอยากไปช่วย
อยากไปช่วยแม่
แต่กูก็ว่ายไม่เป็น
งั้นรีบไปเลยจิบหาย
โย่
ไป ไปกันให้หมด รำคาญเหลือเกินเอากูมากับใครก็ไม่รู้ แม่ ดีดี เป็นไงบ้างวะน่าตายหาแล้วเรียกตำรวจไม่ทันแล้วกู เอ้ยคุณหญิงแม่จะรอดไหมเนี่ย คุณหญิงแม่ฮะ
ต้องมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย ย ไอ้ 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 เออเออ เออเอ้ย โอ้ยชีวิตกูหมดหมดหมดกัน
ผมช่วยอยู่คุณหญิงแม่
โอ้ยเดี๋ยวโดทำเขาที่ดีที่ลูก
ครับมันนั่งทับโดอยู่แม่
โด โดเดี๋ยวลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูกนะอะโดลุกลูก
ใจเย็นนะ
เออมึงประคองเขาขึ้นไปสิเป้าแตกแล้วไอ้โด
ไม่เป็นไรแม่ของโดเอง
โอ้ย วิตอนที่ช่วยเขามาเมื่อกี้โด แม่ว่ามันมีตัวอะไรแทงหลังแม่ดึ๊บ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 ว่ะ
แม่เจอเหรอแม่
เออว่ะ
เอ้าแล้วอีดีดีไปไหนอะ
ดีดี ดีดีลูก ดีดีไปไหนแล้วเนี่ย ตายแล้ว ดีดี ตายแล้วเขายังไม่ตายรีบช่วยเขาเลย
คุณหญิงแม่
ว่าไง
โอ้ยเขาจมน้ำ
โอ้ยรีบไปปฐมพยาบาลก่อนเร็วเร็ว
เมาทูเมาไม่ได้หรอกค่ะ
ต้องยังไง
เพราะหนูเป็นผู้หญิงหนูทำไม่ได้
เออ
เดี๋ยวหนูจะปั๊มมือถึง
ปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจผายปอดไม่ได้เหรอ
เออ มึงไปปะ
เอ้า
โอ้ยมาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าย
รอดแล้วรอดแล้ว
เขาว่ารอดแต่กูว่าเปียก
แค่เปียก แม่และไอ้เนี่ย
คนนี้คนนี้ล่ะเดี๋ยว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 
ฟังหัวใจดูนี่ชีพจรเต้นไหม
ฟังก่อนดิ
แม่ จะน่าเกลียดนะ
ทำไม
ถ้ากูกระโดดถีบสองตีนนะ
คุณหญิงแม่
กูพูดถึง
ผู้ชายคนนี้
ครับแม่
ไม่ตายแน่นอน
ครับ
หัวใจปึ๋งเลย
ยังเต้นอยู่
นี่ข้างหูเลย
แม่แต่ที่ประจรมันอ่อนเราต้องกระตุ้น
เอออุ้ย
เราต้องกระตุ้นแม่
อีกสักทีสิลูกเดี๋ยวเขาไม่ตื่น
ไอ้โด
อะไร
คนเนี้ยที่ประจรก็อ่อนเหมือนกัน
ทำไง
มึงช่วยกระตุ้นให้กูหน่อยได้ไหม
มึงก็ทำของมึงเองดิ บีบบีบนวดๆให้หัวใจมันพองโต
เอานะ ไม่
มัวแต่เก่งอยู่นั่นแหละ มัวแต่เก่ง
แน่นดีจังเลย
โอ๊ยจะทำไงก็ทำนะวิ่งวิ่ง
นี่แม่
อ้าวโด
ครับ
ผู้ชายสองคนนี้เขายังไม่ตาย
ครับ
พาเขากลับไปบ้านช่วยเหลือเขาให้ฟื้น และจำคำฉันไว้ ว่าผู้ชายคนนี้
เขาเป็นเหี้ยอะไร
เขาจะตายไม่ได้
โอ้โหเขาคิดว่าเขานี่เป็นสุมามารแล้วมั้งน่ะ
ไปไปไป
ไปช่วยกันเร็วเข้า
ไอ้หนุ่มไปไปไป ไอ้หนุ่ม
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
ไอ้หนุ่มไม่ลุกกูให้มึงนอนอยู่นี่จริงนะ ตัวกูก็มีอยู่เท่านี้ ไปหนุ่มไปทางโน้นสิ อย่าลั้นดิกูผู้กำกับนะ